สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงกวา The Green Girl ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปแรกของช่องแตงกวาเลย ก็คือคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่แตงกวาจะได้คุยกับเพื่อนๆยาวๆทั้งคลิปนะคะ โอเค แนะนำตัวอย่างเป็นทางการเราชื่อแตงกวานะ แล้วก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเรียนยังไงให้ได้เกรดสี่นั่นเอง อ่ะขออนุญาตเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังก่อนนิดนึงก็คือความจริงแล้วอ่ะเราเป็นเด็กต่างจังหวัดนะม.ต้นประถมก็เรียนที่ต่างจังหวัดแล้วม.ต้นก็เรียนชิลมากๆเพราะเป็นโรงเรียนต่างจังหวัดเนาะก็เรียนชิลๆแล้วก็ได้เกรดสี่ทุกเทอมเลยแต่ทีเนี้ยพอขึ้นม.ปลายมาเนี่ยเรามาอยู่เตรียมอุดมซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือมันก็เรียนยากเนาะข้อสอบมันก็ยากมันก็เริ่มมีความเครียดขึ้นมาแต่ว่า ตอนแรกอ่ะเราก็กลัวเหมือนกันว่าเราจะเรียนไม่ได้หรือเปล่าก็เลยไปลงเรียนพิเศษไว้นิดนึงนะคะแต่พอได้มาลองเรียนจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ได้ค้นพบวิธีการเรียนที่มันใช่นะคะแล้วก็ค้นพบว่าการเรียนพิเศษอ่ะมันไม่ได้จำเป็นเสมอไปหลังจากนั้นอ่ะเราก็เลยไม่ได้เรียนพิเศษอีกเลยนะคะแล้วเราก็ได้เกรดสี่ตั้งแต่เทอมแรกที่เข้าเรียนที่เตรียมด้วยวันนี้เราก็เลยจะมาแบ่งปันเคล็ดลับเทคนิคการเรียนให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็สิ่งที่เราต้องทำนะคะมีสองอย่างก็คือหนึ่งก็คือเรียนให้เข้าใจสองก็คือส่งงานให้ครบตรงเวลาค่ะ โอเคมาอย่างแรกเลยนะเรียนให้เข้าใจใช่ไหมก็จะมี เอ่อตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนแล้วเราก็ต้องทำแบบฝึกหัดแล้วก็ก่อนสอบก็ต้องทวนแล้วสิ่งอย่างสุดท้ายคือประเมินตัวเอง โอเคการตั้งใจเรียนนะก็คืออย่างที่เพื่อนๆรู้กันแหละก็คือเวลาครูสอนอะไรอยู่เราก็ตั้งใจฟังจดจ่อกับสิ่งที่ครูพูดอยู่เนาะเวลาครูพูดอะไรแล้วมันไม่มีในหนังสืออะเราก็จดเพิ่มไว้จะได้เอามาทบทวนได้แล้วก็อย่าฟังไปอ่านไปนะคะก็คือถ้าสมมติว่าคุณครูกำลังพูดอยู่แล้วก็มีสไลด์หรือมีหนังสือด้วยเนี่ยถ้าเราจะฟังครูอะเราก็ฟังครูเลยเราก็อย่าไปอ่านสไลด์หรือว่าอ่านหนังสือเราหรือว่าถ้าเราเลือกที่จะอ่านอะเราก็อย่าฟังครูเพราะว่ามีงานวิจัยทางประสาทวิทยาออกมาแล้วว่าสมองเราอะรับรู้ได้ทีละอย่างเท่านั้นนะคะระหว่างการอ่านกับการฟัง ก็ถ้าคุณครูอะกำลังพูดเรื่องที่เรายังไม่เข้าใจหรือว่าเรายังไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยก็แนะนำให้เพื่อนๆอะฟังไปก่อนนะพอครูหยุดพูดปุ๊บเนี่ยเราค่อยเหล่มาดูหนังสือหรือสไลด์ว่ามันมีอันไหนที่ครูพูดแล้วมันนอกเหนือจากในหนังสือไหมจะได้จดไว้แต่ว่าถ้าเกิดว่าครูทบทวนความรู้เก่าอยู่หรือพูดอะไรที่เรารู้อยู่แล้วแบบเนี้ยเราก็อาจจะอ่านหนังสือหรืออ่านสไลด์ไปก็ได้ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมจากที่เราไม่เคยรู้หรือเปล่าเนาะ และทีนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าถ้าครูอ่ะสอนเร็วมากๆล่ะให้ทำยังไงคือแบบครูเหมือนแรปสอนนะแล้วเราก็ฟังไม่ทันแบบเนี้ยแตงกวาก็เคยมีประสบการณ์นะคะสิ่งที่แตงกวาทำก็คือแตงกวาก็ฟังครูอย่างเดียวเลยก็จะจดเท่าที่จดได้นะคะถ้าจดไม่ทันอ่ะก็คือจะไม่จดเลยคือจะตั้งใจฟังครูค่ะอย่างเดียวเลยจะไม่จดพยายามฟังให้ได้เข้าใจมากที่สุดอะค่ะแล้วก็ ถ้าสมมติว่าในคาบนั้นนะเรายังไม่เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะหรือว่าเข้าใจแล้วแต่ว่ายังซึมซับได้ไม่หมดร้อยเปอร์เซ็นต์คืออาจจะยังจำไม่ได้หมดแบบนี้เราแนะนำว่าเพื่อนๆกลับมาบ้านน่ะให้กลับไปทบทวนต่อด้วยนะคะ ก็คือกลับถึงบ้านใช่ไหมแล้วก็ทบทวนประเด็นที่เรายังไม่เข้าใจค่อยๆคิดค่อยๆอ่านไปถ้าสมมติว่ายังมีส่วนที่ยังไม่เข้าใจอยู่ก็อาจจะ search เน็ตเพิ่มเติมอ่านหนังสือเพิ่มเติมหรือว่าเก็บไว้ถามครูคาบหน้าก็ได้แบบนี้นะก็คือเราอะต้องเรียนให้มันเข้าใจทุกคาบไปทุกคาบไปเนาะโดยสรุปถ้าไม่เข้าใจก็เอามาทบทวนต่อและทีนี้นะเวลาเราตั้งใจเรียนในคาบใช่ไหมถ้าเราตั้งใจบางทีเราอาจจะเกิดข้อสงสัยเนาะเราเกิดข้อสงสัยเราก็ถามครูพอเราถามครูไปอ่ะเราก็จะได้ความรู้เพิ่มมาอีกทีนึงด้วยดังนั้นการตั้งใจเรียนก็มีประโยชน์นะแล้วเพื่อนๆหลายคนนะก็อาจจะไม่กล้าถามครูเนาะแบบอาจจะอายอะไรแบบนี้คือเราเข้าใจนะอยากจะบอกเพื่อนๆว่าคือถึงเราเป็นคนที่ขี้อายอ่ะก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นคนขี้อายแบบนี้ไปตลอดนะคะเราก็สามารถที่จะเลือกที่จะกล้าถามเลือกที่จะกล้าพูดได้คือความกล้าพูดกล้าถามอ่ะมันเป็นสิ่งที่สร้างได้ทุกคนแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยนะเพราะว่าเวลาเราสงสัยอะไรแต่เราไม่ถามครูแบบนี้เราอาจจะไปถามเพื่อนแทนแต่ว่าเพื่อนอาจจะตอบเราไม่ได้หรือว่าตอบเราไม่ถูกแล้วบางทีเราไป search เน็ตอ่ะมันก็ search ไม่เจอแล้วบางคนนะคะก็ไม่ได้เรียนพิเศษด้วยเนาะก็ไม่มีติวเตอร์ให้ถามใช่ไหมดังนั้นอ่ะเราว่าการถามครูมันคือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็วิธีที่ดีที่สุดแล้วนะคะ โอเคมาอย่างต่อไปก็คือการทำแบบฝึกอันนี้สำคัญมากๆวิธีการของเราคือเรียนเรื่องไหนเสร็จทำแบบฝึกเลย ก็คือสมมุตินะวันนี้เนี่ยครูที่โรงเรียนสอนเรื่อง power set ใช่ไหมเรากลับมาถึงบ้านเราก็ทำแบบฝึกหัดเรื่อง power set เลยที่มันเป็นแบบฝึกอะ ซึ่งก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆน่ะเออไม่อยากทำในวันนี้อาจจะเหนื่อยแล้วหรืออาจจะขี้เกียจแบบนี้เราก็ทำวันอื่นก็ได้เพียงแค่ว่าทำให้มันเสร็จก่อนที่จะถึงคาบหน้าหรือว่าอย่างช้านะก็คือทำในอาทิตย์นี้ ทำให้เสร็จภายในเสาร์อาทิตย์นี้ เพราะว่าเวลาทำใช่ไหมมันก็จะได้เป็นการรีเช็คตัวเองด้วยว่าที่เราเรียนมาเข้าใจจริงไหมแล้วเราอะทำแบบฝึกหัดได้หรือเปล่าเนาะแล้วก็อาจจะได้ดูด้วยว่าเออมันยังมีจุดไหนที่เรายังทำไม่ได้ไหมเผื่อจะได้เก็บไปถามครูในคาบหน้าแบบนี้ดังนั้นน่ะการทำให้มันเสร็จก่อนถึงคาบหน้ามันก็เลยเป็นเรื่องที่ควรทำเนาะแต่สำหรับใครที่ฟังแล้วตอนนี้อยู่มอต้นนะคะคือแตงกวาบอกเลยว่าตอนแตงกวาอยู่มอต้นน่ะไม่ค่อยได้ทำแบบฝึกหัดเยอะเราจะทำแค่การบ้านที่ครูสั่งซึ่งปกติครูจะสั่งการบ้านแบบฝึกหัดอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้สั่งเยอะแบบนี้แต่เราก็ได้เกรดสี่มาได้นะเพราะว่า โรงเรียนเก่าเราอะข้อสอบไม่ยาก ดังนั้นอะเพื่อนๆก็ลองถามตัวเองดูว่าตอนเนี้ยโรงเรียนที่อยู่อะข้อสอบยากไหม เรียนเท่าที่เรียนอยู่ตอนเนี้ยพอหรือยัง ถ้าคิดว่ายังไม่พอคือยังทำข้อสอบไม่ได้แบบนี้แปลว่าเออเราต้องทำแบบฝึกหัดเพิ่มนะ แต่ถ้าใครอยู่ม.ปลายอะเราแนะนำนะว่าการทำแบบฝึกหัดอะสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะอยู่โรงเรียนไหนก็เถอะ เพราะว่าเราอะต้องสอบทั้งในโรงเรียนแล้วก็สอบปลายเอ้ยสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วยนะ ดังนั้นอะการทำแบบฝึกหัดอะมันก็เลยสำคัญมากๆเลยทุกคน ก็วิชาที่เราทำแบบฝึกหัดนะก็จะมีเลขฟิสิกส์เคมีแล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะชีวะไม่ได้ทำเพราะว่าเป็นเนื้อหา คือเราจะทำแบบฝึกหัดของโรงเรียนเลย เพราะโรงเรียนเรามีแบบฝึกหัดให้สำหรับเพื่อนๆก็ทำแบบฝึกหัดของโรงเรียนเพื่อนๆไปเลย ก็คือชีทที่ครูแจกไว้ให้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีแบบนี้ก็อาจจะทำในหนังสือสสวทไปเลย เพราะว่าเขาออกข้อสอบให้เราเนาะ ข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเด็กช่วงนี้เนาะ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าหนังสือสสวทอ่ะมันน้อยไปหรือมันยากไม่พอ เราก็อาจจะซื้อหนังสือของสำนักพิมพ์ต่างๆอ่ะมาลองทำดูก็ได้เนาะ โอเค ทำแบบฝึกหัดแล้วนะ ต่อไปก็ข้อต่อไปก็คือการทวนก่อนสอบ การทวนก่อนสอบอ่ะก็ ส่วนใหญ่อ่ะเพื่อนๆทำกันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าทำล่วงหน้านานเท่าไหร่อ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าโรงเรียนเราอ่ะ ข้อสอบยากขนาดไหน เนื้อหาหนักขนาดไหน คืออย่างแตงกวาอยู่เตรียมอุดมใช่ไหม ข้อสอบเลขอ่ะยากมากๆ เราก็จะเตรียมสอบเลขตั้งแต่สองอาทิตย์ก่อนสอบนะคะ ทั้งกลางภาคแล้วก็ปลายภาค แล้วก็วิชาอื่นๆก็จะตามมาอาจจะเป็นห้าวันหรือสี่วันก่อนสอบอะไรแบบนี้ ก็ถ้าเป็นวิชาคำนวณเนาะ เราก็จะทำโจทย์ที่โรงเรียนน่ะจัดไว้ให้ เพราะว่าโรงเรียนเราก็จะมีแนวข้อสอบไว้ให้ ส่วน เพื่อนๆที่โรงเรียนน่ะไม่ได้มีแนวข้อสอบกลางภาคปลายภาคไว้ให้อ่ะ เราก็จะใช้วิธีการทวนแบบฝึกหัดเก่าเอา ก็คือทบทวนเอาแบบฝึกหัดเก่าเรามาทำอ่ะทุกเรื่องเลย ทุกเรื่องที่จะออกข้อสอบ แต่ไม่จำเป็นต้องทำทุกข้อนะ อาจจะทำ สามสี่ ข้อเพื่อเป็นการทบทวนอะไรแบบนี้ แล้วก็ถ้าใครคิดว่าทำแบบฝึกหัดเก่าอ่ะมันไม่ยากพออ่ะ ก็อาจจะซื้อหนังสือมาทำเพิ่มก็ได้ อาจจะเป็นหนังสือพวกข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยย้อนหลังแบบนี้มาทำบทที่เรากำลังจะสอบดู เออ แบบนี้ก็น่าสนใจนะ แล้วก็สำหรับวิชาที่เป็นเนื้อหานะ อย่างเช่นสังคมชีวะแบบนี้ เราก็จะอ่าน อ่านให้หมดเลย ระหว่างอ่านก็ทำความเข้าใจแล้วก็จำไปด้วย แต่ว่า บางวิชาที่มันเป็นวิชาหลัก อย่างเช่นชีวะแบบนี้แล้วบางทีเนื้อหามันเยอะมากๆเนาะ เราอ่านจบแล้วอะเราก็จำเนื้อหาไม่ได้ทั้งหมดแบบนี้ แตงกวาก็ทำสรุป คือแตงกวาเรียนชีวะเรื่องไหนเสร็จอะก็จะทำสรุปเรื่องนั้นเลย ถ้าทำทันนะ ก็ ปกติก็จะทำใช่คือการทำสรุปอะมันดีมากๆเลยเพราะว่ามันก็จะทำให้เราอะทบทวนง่ายเนาะแล้วมันก็น่าอ่านข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเรียนเสร็จอะเราก็จะลืมใช่ไหมทีนี้เนี่ยแต่เราก็ต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยถ้าเราทำสรุปไว้อะเราก็เอาไว้ทั้งทวนก่อนสอบแล้วก็ทวนก่อนเข้ามหาลัยด้วยมันก็ดีอืมแต่ว่าถ้าใครแบบไม่สะดวกทำเองคือแบบไม่อยากทำเองขี้เกียจหรือว่าทำไม่ทันอ่านของเพื่อนก็ได้ค่ะอ่านของเพื่อนอ่านของครูอ่านใน Studygram หรือว่าอ่านในหนังสือเตรียมสอบก็ได้แบบสรุปอะมีเยอะแยะที่ดีๆเราเห็น ก็เวลาเราทำสรุปนะเรามีเออเทคนิคมาแนะนำเพื่อนๆอีกย่อยๆสองอย่างก็คือ การทำสรุปโดยใช้ตารางอันนี้นะจะเป็นสรุปเรื่องเคมีอินทรีย์ของเราคือการทำสรุปโดยใช้ตารางเนี่ยเหมาะกับข้อมูลที่มันแบบ เป็นข้อมูลหลายๆหัวข้อแล้วแต่ละหัวข้อเราต้องมาเปรียบเทียบกันในหลายๆประเด็นน่ะคือเวลาเปรียบเทียบกันแบบนี้ใช้ตารางอ่ะมันช่วยให้แบบเห็นชัดมากๆแล้วมันก็แบบพอเห็นภาพมันก็จะเข้าใจแล้วมันก็จำง่ายเอออันนี้เราแนะนำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำ mind map ค่ะการทำ mind map เหมาะกับวิชาที่มันมีหัวข้อเยอะๆอ่ะอย่างเช่นชีวะใช่ไหมบางทีอ่ะมันมีหัวข้อใหญ่แล้วมันก็จะมีหัวข้อน้อยของมันแตกออกมาแล้วในหัวข้อน้อยก็จะมีหัวข้อน้อยๆน้อยๆน้อยๆแตกแตกแตกไปอีกเออแล้วบางทีอ่ะเราอ่านไปใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเราอยู่ส่วนไหนของเนื้อหาแล้วแบบเนี้ยการทำ mind map ช่วยมากๆค่ะเพื่อนๆคือเรารู้เลยว่าเนื้อหาไหนอ่ะมันเป็นส่วนย่อยของหัวข้ออะไรแบบเนี้ยเรามองไปเราก็อ๋อรู้ภาพรวมหมดเลยนะแล้วมันก็ช่วยให้เราเข้าใจด้วยคือมันก็ต้องอ่านรายละเอียดด้วยนะคือเราก็อ่านรายละเอียดเสร็จแล้วเราก็ทบทวนด้วย mind map เวลาเรามองหัวข้อเราก็ค่อยๆแบบทบทวนสิ่งที่เราอ่านไปด้วยมันก็ช่วยให้จำได้แบบเป็นระเบียบยิ่งขึ้นนะคะดีมากๆแล้วก็ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแตงกวามีโบนัสแถมให้นะคะเป็นสรุปชีวะของแตงกวาเองอ่ะมีสี่เรื่องคือการหายใจระดับเซลล์การสังเคราะห์ด้วยแสงการแบ่งเซลล์แล้วก็การเจริญของผลและเมล็ดนะคะเป็นสรุปที่แตงกวาทำตอนเรียนอยู่ในโรงเรียนนะคะก็คือทำเพื่อเตรียมสอบกลางภาคและปลายภาคในโรงเรียนเพราะว่าเวลาแตงกวาอ่านชีวะแต่ละทีเนี่ยแตงกวาจะอ่านจากสามที่ก็คืออ่านจากสไลด์คุณครูอ่านจากหนังสือของโรงเรียนแล้วก็อ่านจากชีวะปลาหมึกนะคะซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะแบบว่าสไลด์ครูมีเรื่องนี้แต่หนังสือไม่มีเรื่องนี้หนังสือมีเรื่องนี้แต่สไลด์ครูไม่มีเรื่องนี้แบบเนี้ยคือเนื้อหามันไม่เท่ากันซะทีเดียวเข้าใจไหมเราอะหงุดหงิดเราก็เลยแบบอยากจะรวมทุกอย่างอะมาไว้ที่เดียวกันแบบให้มันครบไปเลยเราก็เลยทำสรุปออกมานะเป็นสรุปสี่อย่างนี้นะที่เรามาแจกเพื่อนๆอยู่ที่ลิงก์ด้านใต้เลยนะคะเพื่อนๆจะอ่านก็ดีหรือว่าจะดูเป็นแนวทางการทำสรุปก็ได้เนาะแต่ว่าเรื่องการเจริญของผลและเมล็ดเนี่ยรู้สึกจะมีเกินหลักสูตรนิดๆนะคะครูเราสอนเกินก็ไม่ต้องอ่านตรงที่มันเกินหลักสูตรนะคะเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วก็มีสรุปตารางของเคมีอินทรีย์แถมให้ด้วยเย่ โอเคค่ะ มาต่อ ก็ ขั้นตอนสุดท้ายนะคือการประเมินตัวเอง การประเมินตัวเองเนี่ยทำทั้งหลังสอบเสร็จ หลังเรียนเสร็จ หลังทำแบบฝึกหัดเสร็จ ก็คือทำตลอดเลยแหละ ทำตลอดเลยแหละ พูดง่ายๆ ก็คือหลังสอบเสร็จใช่ไหม ออกจากห้องสอบมาก็ถามตัวเองได้เลยว่า เออ วิชาตะเกียทำได้เปล่า ถ้าทำไม่ได้ทำไมทำไม่ได้ ทำไม่ทันหรือเปล่า ทำไม่ทันเพราะอะไร เพราะว่ามัวแต่ไปเสียเวลากับข้อบางข้อ หรือว่าทำไม่ได้ ทำไม่ได้เรื่องไหน เรายังไม่เข้าใจเรื่องไหนมากพอหรือเปล่า พอเราถามตัวเองแบบนี้ใช่ไหม เราจะได้ย้อนกลับไปปรับปรุงตัวเอง อย่างเช่นว่าถ้ามีเรื่องไหนไม่เข้าใจอ่ะ เราก็อาจจะไปซื้อหนังสือเพิ่ม หรือว่าไปทบทวนเพิ่ม ไปโรงเรียนพิเศษเพิ่ม ถ้ามันแย่จริงๆอะไรแบบนี้เนาะ หลังเรียนหลังทำแบบฝึกหัดเหมือนกันเลย หลังเรียนก็ถ้าเรียนไม่รู้เรื่องเลยนะ คือตั้งใจเท่าไหร่เราก็เรียนไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เออทำทุกวิธีแล้วอ่ะ เราก็ลงเรียนพิเศษ ทำแบบฝึกก็เหมือนกันค่ะ แบบเดียวกันกับเรียนเลยก็คือ ตั้งใจเต็มที่แล้ว แต่ก็ยังทำแบบฝึกหัดไม่ได้ แบบนี้ทำยังไงยังไงก็ไม่ได้ ก็ค่อยลงเรียนพิเศษเนาะ โอเค จบแล้วนะสำหรับเนื้อหาในส่วนของเรียนให้เข้าใจ ต่อไปก็ในส่วนของส่งงานให้ครบแล้วก็ตรงเวลาเนาะ อันนี้ก็เป็นคะแนนของเราเหมือนกัน ก็ การที่เราจะรู้ว่าครูสั่งงานอะไรเราก็ต้องตั้งใจฟังครูในคาบใช่ไหม ซึ่งถ้าเพื่อนๆตั้งใจเรียนอ่ะ อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้ว ก็เวลามีงานอะไรเราก็จดไว้ เราก็จดวันที่ส่งไว้ด้วย เพื่อนๆอาจจะจดใส่สมุด จดใส่มือถือ หรือว่าจะใส่ iPad ก็ได้ แต่วันนี้เรามีวิธีที่เราชอบ เราก็เลยจะมาแนะนำก็คือการจดใส่ไวท์บอร์ดนั่นเอง เป็นยังไงมาดูกัน อันนี้ก็เป็นไวท์บอร์ดของเรานะ อยู่หน้าโต๊ะเลย รกนิดนึง <laughs> เนี่ยก็คือเวลามีอะไรเราก็เขียนไว้ในไวท์บอร์ดเลย อย่างเช่นมีงานใช่ไหม เขียนงานแล้วก็เขียน deadline แล้วก็อย่างเช่นวันนี้เรียนไม่เข้าใจแล้วก็เขียนว่าต้องทวนอะไร deadline แล้วก็สมมตินะวันนี้เรียนเลขจบแล้วเราทำเลขอย่างเนี้ยก็เขียนไว้แล้วก็เขียน deadline แบบเนี้ย คือข้อดีของมันอ่ะก็คือว่าเราก็จะมองเห็นว่ามันมีงานอะไรบ้างเนาะทั้งหมดอ่ะเราก็จะวางแผนได้ว่าวันนี้เราควรจะทำอะไรบ้าง และสิ่งที่ดีก็คือมันอยู่หน้าโต๊ะเราใช่ไหมเราอ่านหนังสืออยู่อ่ะเราเงยหน้าขึ้นไปมองเมื่อไหร่ก็ได้อ่ะคือมันก็จะเห็นตลอดมันไม่ต้องหยิบให้ยุ่งยากเหมือนสมุดหรือ iPad แบบเนี้ยแล้วบางทีอ่ะถ้าเป็น iPad ใช่ไหมเวลาเราเข้า iPad ไปหรือเข้าโทรศัพท์ไปอ่ะมันจะทำให้เราวอกแวกด้วยแบบไปเช็คแอปนั่นแอปนู่นแอปนี่แบบเนี้ยมันก็จะเสียเวลาไปอีกนะ ดังนั้นอ่ะการใช้ไวท์บอร์ดอ่ะเราแนะนำเพื่อนๆมากเลย แล้วก็เวลาเพื่อนๆมีงานนะ เราแนะนำว่าให้เพื่อนๆน่ะ รีบๆทำแล้วก็ส่งไปเลยไม่ต้องดองนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันมีงานหลายงานที่มันต้องส่งพร้อมๆกันอ่ะ พอเพื่อนๆอ่ะมาปั่นใกล้ๆวันส่งใช่ไหมมันจะเหนื่อยมาก คือมันต้องทำทุกอย่างอ่ะมันเหนื่อยมากเลย แล้วมันจะทำให้เราอ่ะได้นอนน้อยด้วย คือพอนอนน้อยนะมันเป็นผลนะ คือนอนน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้เราอ่ะ มันไม่มีพลังอ่ะเพื่อนๆวันต่อมาเราก็จะแบบไม่ค่อยมีแรงเรียนแบบสมองไม่ค่อยแล่นแบบนี้เราก็อาจจะเรียนไม่รู้เรื่องได้นะคะ แล้วก็นอกจากเรียนไม่รู้เรื่องเราก็ไม่สดชื่นด้วยเนาะมันไม่ดี แล้วก็บางทีอ่ะงานอ่ะมันต้องส่งช่วงใกล้สอบอ่ะถ้าสมมติว่าเราไปปั่นช่วงนั้นอ่ะคือเราจะไม่ได้อ่านหนังสือสอบนะหรืออ่านหนังสือสอบไม่พอ ซึ่งมันก็แย่มากเหมือนกันดังนั้นอ่ะเราแนะนำว่ามีงานอะไรอ่ะเราก็ส่งไปเลย เนาะ อ่าแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ เราเห็น หลายๆโรงเรียนนะคะชอบสั่งงานศิลปะแบบงานที่ต้องใช้กระดาษร้อยปอนด์ใช้สีเมจิกใช้สีไม้สวยๆหรือว่าทำสมุดเล่มเล็กทำสมุดเล่มเล็กหรือว่าตัดต่อวิดีโออะไรแบบนี้ซึ่งเวลาเราทำแต่ละทีอ่ะเราจะใช้เวลากับมันมากอย่างแตงกวาแบบนี้อย่างต่ำสองชั่วโมงนะคะคือนานมากจริงๆอ่ะบางทีก็ทำทั้งวันเพื่อนคนไหนนะที่ไม่ได้ชอบงานศิลปะมากอยู่แล้วอ่ะแล้วก็อยากมีเวลาเยอะๆก็แนะนำว่าทำแบบเรียบๆไม่ต้องทำให้แบบเวอร์มากอะเรียบๆส่งคุณครูประหยัดเวลาเราก็จะมีเวลาไปอ่านหนังสือทำแบบฝึกหัดหรือว่าไปพักไปทำอย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน จบแล้วนะคะทุกอย่างที่แตงกวาพูดมาสรุปเป็น mind map ได้ตามนี้เลย นี่เห็นไหมว่าการทำ mind map แบบมันดีมากจริงๆเนาะแล้วก็สนับสนุนให้เพื่อนทำมากเลยโอเคช่วงต่อไปเป็น คิว แอนด์ เอ ค่ะโอเคข้อแรกนะที่เพื่อนๆจะสงสัยก็คือเราทำขนาดนี้แล้วเราเรียนอย่างเดียวหรือเปล่ามีเวลาทำอย่างอื่นไหมคำตอบก็คือมีนะคะนอกจากเรียนแล้วเนี่ยเราก็ทำอย่างอื่นด้วยทำกิจกรรมเยอะแยะเลยคือเราได้เคยแสดงละครเวทีแล้วก็เป็นประธานชมรมด้วยได้ต่อหุ่นยนต์ด้วยอะไรมากมายเลยอันนี้แค่เล็กน้อยย่อยเท่านั้นแอบสปอยว่า เดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งนะคะที่เราจะมาเล่าถึงกิจกรรมทุกกิจกรรมในเตรียมที่เราเคยทำรวมถึงชีวิตในเตรียมอุดมด้วยนะคะอ่า รอฟังรอดูแล้วก็ ข้อสองเนาะก็คือ เรานอนเยอะไหมก็ถึงจะทำเยอะหาทำเยอะอะไรแบบนี้นะคะเราก็ยังนอนเยอะนะก็ตอนอยู่เตรียมนอนเฉลี่ยเจ็ดชั่วโมงนะคะการนอนเยอะมันสำคัญมากเลยนะมันจะทำให้เราอะสดชื่นมีพลังกระปรี้กระเป๋าเวลาเรียนเราก็เรียนได้เต็มที่ด้วยเราจะไม่ง่วงเลยดีจริงๆแต่ว่าทางการแพทย์เขาก็บอกนะว่าวัยรุ่นอายุ สิบสามถึงยี่สิบ ปีอะต้องนอนวันละ แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะถึงจะพอแล้วก็ถ้านอนไม่พอสมองเราก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ด้วยนอกจากนั้นนะก็คือ ความจำของเราอ่ะมันจะจำในส่วนของทักษะพวกการเล่นกีฬาการเล่นดนตรีการวาดรูปรวมถึงการคำนวณเนี่ยเวลาที่เราหลับลึกค่ะทุกคน ดังนั้นการนอนสำคัญมากค่ะและแตงกวาก็แนะนำให้เพื่อนๆน่ะอย่าเล่นโทรศัพท์อย่าดูทีวีอย่าเล่นคอมก่อนนอนด้วยเพราะมันจะทำให้สมองเราอ่ะมันตื่นตัวเนาะแล้วมันหลับยากโอเคข้อสามก็คือ เราเล่นโทรศัพท์เยอะไหม ก็ถ้าดูเวลาสว่างเวลาหน้าจอสว่างของเราเนาะเราเล่นโทรศัพท์แค่ประมาณวันละยี่สิบถึงเอ้ยพูดผิด สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นตอนเปิดเทอมเนาะตอนปิดเทอมก็อาจจะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแบบเนี้ยน้อยมากนะคะเพราะว่าปกติอะเราเล่นแค่ ไอ จี อย่างเดียวดูแค่เพื่อนไม่ดูอย่างอื่นเลยแล้วก็นอกนั้นไม่ได้เล่นเลยไม่ได้เล่น Facebook ไม่ได้ดู Netflix ไม่ได้ดู YouTube ไม่ได้เล่นเกมแล้วก็ ไม่ได้เล่น Twitter ด้วยนะคะ ก็มันทำให้เรามีเวลาชีวิตอะเรารู้สึกว่าพอเล่นโทรศัพท์น้อยเรามีเวลาชีวิต มีเวลาไปทำอย่างอื่น คือไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆต้องเล่นโทรศัพท์น้อยเท่าเรานะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าตอนนี้เล่นมากเกินไปหรือเปล่า ให้เพื่อนๆลองย้อนถามไป ย้อนกลับไปถามตัวเองดูว่า ตอนนี้ เราได้ทุ่มเทกับการเรียนมากพอหรือยัง เราได้อยู่กับครอบครัวมากพอหรือยัง เราได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดหรือยัง เรานอนพอหรือยัง ถ้าคำตอบอะก็คือยัง แปลว่าเพื่อนๆก็ควรจะลดเวลาเล่นโทรศัพท์ลงนะคะ เราจะได้แบบเติมเต็มให้ชีวิตส่วนอื่นๆมากขึ้นเนาะ ก็มันอาจจะทำยากนะ แต่ว่าถ้ามันทำได้อะเราบอกเลยมันดีจริงๆ เรายืนยัน โอเค มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะ เรารู้ว่าเพื่อนๆหลายคนนะ อยากเรียนได้เกรดสี่เนาะ แต่บางคนอาจจะคิดว่า เออ มันฟังดูยากอะมันเป็นไปได้ยากมากเลย บางคนแบบอาจจะท้อนะ เราขอเป็นกำลังใจให้บอกว่าทุกอย่างอะมันเป็นไปได้เสมอ แล้วก็ คือความจริงเราอะสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดมากๆเลย ถ้าเราตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นกับมันจริงๆนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่หัวดีค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราอะต้องขยัน เราต้องมุ่งมั่น เราต้องจริงจังว่า เออ เราอยากพัฒนาตัวเองจริงๆนะ เราอยากเรียนให้ดีขึ้นจริงๆนะ ถ้าเราตั้งใจจริงนะคะ เราก็จะมีแรงตลอดเลย แล้วก็เราก็มีเคล็ดลับให้เพื่อนๆสองอย่างก็คือ เวลาเรามีเป้าหมายอะไรนะ การเขียนออกมาเป็นตัวหนังสืออ่ะ มันจะทำให้เราทำได้สำเร็จง่ายขึ้นเนาะ เพื่อนๆจะเขียนใส่กระดานไว้บอร์ดก็ได้ หรือเขียนใส่โพสต์อิทแล้วก็แปะไว้บนโต๊ะก็ได้อ่ะ แล้วก็อะไรก็ตามที่เราเห็นว่าทุกคนทำอ่ะ มันจะเป็นตัวกระตุ้นให้เราอ่ะอยากทำมากขึ้น อันนี้ไม่ได้เออเอาเองนะ มันเป็นหลักจิตวิทยาเลยนะ คือเวลาทุกคนทำอ่ะ เราก็จะอยากทำเนาะ เพราะว่าเราอ่ะจะกลัวว่าเราจะทำอะไรช้ากว่าคนอื่น ดังนั้นเราก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆอ่ะคบเพื่อนที่ขยันเรียนเนาะ หรือว่าอาจจะมีไอดอลเป็นคนที่ขยันหรือคนที่เรียนเก่งแบบนี้ หรือว่าไปดูพวกเด็กเรียน หรือว่าอาจจะติดตาม Studygram ก็ได้นะ ซึ่งวันนี้เราก็มี Studygram มาแนะนำเพื่อนๆก็คือ Strike Study นั่นเอง คนนี้เขาเป็นเพื่อนเราเองนะ เขาแบบขยันมากๆเลย ใครฟอร์เราต้องมีไฟเรียนแน่เลย คือเพื่อนคนนี้เราเคยอยู่ห้องเดียวกันกับเพื่อนใช่ไหม ตอนที่คุณครูไม่เข้าคาบแบบเนี้ย เพื่อนก็จะเอา iPad มาตั้งแล้วก็มาเรียนเทปของที่เรียนพิเศษ แต่เพื่อนก็ตั้งใจเรียนในห้องด้วยนะ คือเพื่อนอะขยันมากๆเลย แล้วแนะนำให้ทุกคนไปฟอร์นะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้นะ เรามีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟัง เรามีเพื่อนคนนึงเรียนอยู่หาดใหญ่ ตอนมสี่อ่ะ เพื่อนเรียนได้เกรดสามจุด เอ้ย พูดผิด สองจุดห้าสี่ กับ สองจุดห้าเจ็ด คือมันน้อยมากๆ เราฟังแล้วเราก็ตกใจนะ เพื่อนเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนเพื่อนอ่ะไม่ได้ตั้งใจเรียนเลย คือเพื่อนอ่ะเป็นเด็กแว้น แล้วก็เล่นเกม เล่นเกม Free Fire แบบทั้งวันทั้งคืน จนมาวันหนึ่งอ่ะ เพื่อนตัดสินใจอ่ะว่าเพื่อนอยากเป็นหมอ แล้วเพื่อนก็อยากกลับตัวกลับใจ เพื่อนก็เลยเลิกเล่นเกมไปเลย แล้วก็เวลาที่เอ พวก channel YouTube หรือ Facebook เกี่ยวกับเกมที่เคยติดตามไว้อะก็คือลบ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 ออกหมดเลย แล้วก็เพื่อนขายรหัสเกมอะเพื่อที่จะเอาไปซื้อ iPad มาตั้งใจเรียนทั้งเทอม แล้วพอเพื่อนขึ้นม ห้า เทอมหนึ่งอะเพื่อนได้เกรด สามจุดหก กว่าๆนะคะ พอเทอมสองใช่ไหมเพื่อนได้เกรด สามจุดแปด กว่าๆ เพื่อนๆคิดดูนะจากคนที่ได้ สองจุดห้า ไป สามจุดแปด อะ มันก้าวกระโดดมากๆเลยนะ มันฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้อะแต่มันเป็นไปแล้วมันเป็นไปได้แล้ว ดังนั้นน่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่อยากจะพัฒนาตัวเองตอนนี้มันไม่สายเกินไปหรอก เราเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ มันเป็นไปได้แน่นอนขอแค่เราตั้งใจเนาะแล้วก็ถ้าสำหรับคนไหนนะที่ตั้งใจเต็มที่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เกรดสี่ก็อย่าเสียใจไปเนาะเพราะว่าเราอะยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะนอกเหนือจากการเรียนอย่างการใช้ชีวิตแบบเนี้ยแล้วก็การค้นหาตัวเองอะก็สำคัญเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะถ้าเราอยู่มปลายแล้วอะสำคัญมากๆเลยว่า เราเหมาะกับอะไร เราชอบอะไรเรามีความสุขกับอะไรแบบเนี้ยแอบ spoil ไว้นะคะว่าคลิปหน้าๆก็จะมีการเล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ค้นหาตัวเองของแตงกวาด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็คลิปจบแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูจริงๆ ก็ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของแตงกวาด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามบนติดตามแตงกวาบน ไอ จี ได้ที่แตงกวา underscore green girl นะคะ แล้วก็มาลดโลกร้อนกับแตงกวาได้นะคะ ที่ Twitter change for the earth ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบาย